ตับหวานค่ะ เมนูง่ายๆ รสชาติแซ่บๆ อร่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมทุกๆท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะคะ แค่เลจะพาทุกคนมาทำเมนูง่ายๆ เมนูตับหวานค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันเลยอันแรกเลยนะคะ ก็จะมีผงปรุงรสรสดีค่ะ มีน้ำตาลทราย พริกป่นค่ะ ข้าวคั่ว หอมแดงซอย น้ำปลา เอ่อ ผักชีฝรั่งค่ะ แล้วก็จะเป็นต้นหอม มะนาว แล้วก็ตับหมูค่ะ เมื่อเตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปหั่นตับหมูกันก่อนเลยค่ะตับหมูนะคะ แค่เลซื้อมาทั้งหมดครึ่งกิโลกรัมเนาะวันนี้ เดี๋ยวเราจะหั่นและล้างทำความสะอาดก่อนเลยค่ะหั่นไม่ต้องหนานะคะ ชิ้นบางๆขนาดนี้นะนี่ค่ะ ตับหมูเมื่อเราหั่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาล้างกันแค่เลยจะใส่แป้งมันลงไปนะคะ จะล้างด้วยแป้งมัน คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนค่ะ แบบนี้นะนี่ค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรานำไปล้างน้ำทำความสะอาดออกกันเลย นี่ค่ะ แค่เลยล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เขาก็จะออกสีจืดๆหน่อยเนาะ เพราะว่าเราล้างด้วยแป้งมันค่ะ ขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวเราจะไปทำตับหวานกันเลย ค่ะ เดี๋ยวเราจะตั้งน้ำก่อนนะคะ เมื่อน้ำเริ่มเดือดใส่น้ำไปนิดเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะนำตับใส่เลยค่ะ ลงไปรวนนะคะ เดี๋ยวเราจะรวนให้ตับเริ่มสุกนะคะ ไม่ต้องสุกมากนะ ถ้าสุกมากเดี๋ยวเขาจะแข็งเนาะ ค่ะ เมื่อตับเริ่มสุกบ้างแล้วนะคะ เอาขนาดนี้นะ ไม่ต้องสุกมากค่ะ สุกมากแต่เขาจะแข็งหลังจากนั้นก็ปิดไฟได้เลย เมื่อปิดไฟนะคะ เดี๋ยวแคเลจะเอาน้ำเนี่ยออกนะ ก็ถ้าใครชอบให้มีน้ำสักนิดหน่อยก็เหลือไว้ได้ขลุกขลิกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเทน้ำออกกันค่ะ ค่ะนี่ค่ะ แคเลจะเหลือน้ำไว้นิดนึงนะคะ ให้ขลุกขลิกขลุกขลิก ขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวใส่ข้าวคั่วลงไปเลย ตามด้วยรสดีค่ะ น้ำตาลทราย ชอบหวานมากหวานน้อยก็ใส่ลงไปนะคะ หอมแดงซอยค่ะ พริกป่น น้ำปลา น้ำมะนาวค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากัน รสชาติเราก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามชอบนะคะ เคเลชอบแบบมีน้ำคุกคิกคุกคิกหน่อยเนาะ หลังจากนั้นเดี๋ยวจะลองชิมรสชาติดูนะคะ ขาดเหลืออย่างไรเราจะได้เพิ่มเติมเอา ของแคเลใช้ได้แล้วค่ะ เมื่อใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ขึ้นช่า เอ่อ โทษทีนะคะ ใบผักชีฝรั่งค่ะ แล้วก็ต้นหอม ใครจะใส่ใบสะระแหน่ลงไปก็ได้นะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ตับหวานของเรานะคะ นี่ค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะ เมนูตับหวานนะคะ น่าทานไหมคะ รสชาติก็สามารถปรับได้ตามชอบเลยนะคะ ขาดเหลืออย่างไร ค่ะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของเคเลด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ